นะครับเราขับไม่ได้เห็นไหม เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากสตาร์ทรถก็กดเลข1ครับ ปั๊บ พี่ก็จะสตาร์ทรถนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมา รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod สตาร์ทรถนะครับกับ mod ดับเครื่องรถนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแก้ตัวจากคลิปก่อนหน้านั้นครับผมเคยลง mod นี้ไปแล้วแหละครับแต่ผมเข้าใจผิดว่ามันเป็น mod เปิดปิดไฟรถนะครับ <laughs> ตอนนั้นผมก็ได้ลบทิ้งไปแล้วนะครับคลิปนี้มาใหม่ก็จะขอแก้ตัวนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะ ก็โอเคนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเสกรถมาสักหนึ่งคันนะครับไว้ลองเฉยๆนะใครจะเสกรถอะไรก็ได้นะ ผมก็จะเสกรถคันนี้ไว้นะครับผมจะขึ้นไปลองนะ ก็คือวิธีการใช้ mod นี้ดับเครื่องรถสตาร์ทรถนี้ก็คือ เราจะต้องกดตัวเลขในเกม GTA San Andreas บนมือถือนะครับก็จะขออธิบายเกี่ยวกับตัวเลข GTA San Andreas บนมือถือนะครับ ก็คือเกม GTA San Andreas ของเรานะครับผม GTA San Andreas บนมือถือของเรานะครับจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด 9 ช่องนะครับผมแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับผมแต่ที่ผมขึ้นภาพให้ดูตอนนี้ก็คือว่าผมอยากให้ดูตำแหน่งของตัวเลขนะครับว่ามันจะอยู่บริเวณไหนบ้าง อย่างเช่นเลข1ก็จะอยู่บริเวณตรงแผนที่นะเลขที่2ก็จะอยู่บริเวณต่ำลงมาเลขที่3ก็จะอยู่บริเวณตรงอนาล็อกเดินอะไรพวกนี้ครับผมก็เวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเราไม่เห็นตัวเลขพวกนี้หรอกนะครับผมแต่ที่ผมขึ้นภาพให้ดูเพราะว่าอยากให้รู้ตำแหน่งครับว่าตัวเลขทั้งหมด ตัวเลขทั้งหมด9ช่องอ่ะอยู่บริเวณไหนบ้างครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับตัวเลขบนเกม GTA San Andreas บนมือถือนะครับก็คือหมอนี้ก็ต้องใช้ตัวเลขเหมือนกันก็ ให้เรากดไปที่เลข 7นะครับแต่ไปคลิกเลข7นะครับกดตรงบริเวณเลข7ครับคลิก2ทีครับปั๊บปั๊บ ปั๊บ ถ้าคลิก2ทีไม่ติดผมก็แนะนำว่าคลิกไป3ทีนะครับก็ติดแน่นะครับผมไม่รู้เป็นไรว่า เวลากดตรงบริเวณเลข7นี่มันไม่ค่อยติดนะครับมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ mod นี่แหละ น่าจะบั๊กเกี่ยวกับ mod นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ให้ทุกคนสังเกตไปที่ซ้ายมือของเราจะไม่มีปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเห็นไหมครับแล้วก็ให้ ท่านผู้ชมลองขับดูนะก็ขับไม่ได้นะครับขับแล้วก็ถอยหลังไม่ได้ด้วย ไม่มีปุ่มซ้ายขวานะขับแล้วก็ถอยหลังไม่ได้ โอเคนะครับวิธีที่เราจะขับได้ก็คือเราจะต้องกด ปุ่มสตาร์ทรถนะครับปุ่มสตาร์ทรถก็จะอยู่เลข1นะครับ ก็ให้เรากดไปที่เลข1นะครับครั้งหนึ่งปั๊บเห็นไหมครับกดเลข1ก็ มันก็จะมีปุ่มซ้ายขวาสังเกตนะครับปุ่มซ้าย ซ้ายมือครับจะมีปุ่มซ้ายขวาขึ้นมาแล้วรถเราก็จะขับได้ ปกตินะครับเห็นไหมครับรถเราขับได้ปกติถ้าอยากดับเครื่องอีกก็ให้กดเลข7ครับ กดประมาณ3ทีครับปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวไม่ติดอีกอ้าวติดแล้วครับ กดประมาณ 3-4 ทีครับถึงติดผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็นที่ mod นะครับเห็นครับเราขับไม่ได้เห็นไหม เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากสตาร์ทรถก็กดเลข1ครับ ปั๊บ พี่ก็จะสตาร์ทรถนะครับ วิธี mod นี้ก็ยังมีข้อติอยู่นะครับก็คือ เวลาเรา <laughs> ดับเครื่องรถเนี่ย แล้วเราลงจากรถเนี่ยครับ แล้วเราขึ้นมาใหม่เนี่ย รถก็จะขับได้เช่นกันนะครับมันก็ตรงนี้ก็จะไม่สมจริงเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็จะขับได้ปกติเห็นไหมครับ <laughs> ถ้าล็อกรถแล้วเสร็จแล้วก็เราลงรถแล้วเราขึ้นมาใหม่ก็รถก็ขับได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ mod สตาร์ทรถ แล้วก็ดับเครื่องรถนะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod สตาร์ทรถดับเครื่องรถกันเลยผมก็ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ ให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์ไว้นะครับแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้ไปแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายถ้าเกิดใช้ไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้แอป ตามผมก็ได้ครับแอป ZArchiver นะผมแอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปเช่นกันนะ พอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเตรียมแอปเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งไปลิงก์MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เราก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาแล้วจะเจอกับ mod สตาร์ทรถ ดับเครื่องรถนะครับผมก็ ขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ที่ mod สตาร์ทรถนะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ extract here พอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็ได้กับแฟ้ม mod สตาร์ทรถดับเครื่องรถมานะผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้นนะครับ กดเข้าไปที่แฟ้มแล้วจะเจอกับแฟ้ม com.rockstar game gta sa นะผมก็ข้างในก็จะเป็น พวกไฟล์ KO นะครับก็ไม่มีอะไรผมเข้ามาดูเฉยๆก็กดย้อนกลับมา ต่อไปนะผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstar game gta sa นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ cut cut di นั่นเอง พอเลือกเสร็จก็แล้วกดปุ่มย้อนกลับมาโทรศัพท์ของเรานะครับ กดอีกจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data จากนั้นก็ กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว ก็โอเคนะผมก็เสร็จสิ้นนะผมสำหรับการลง mod สตาร์ทรถและดับเครื่องรถนะครับผมก็ <laughs> ขอแก้ตัวจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมไปลงว่า mod เปิดปิดไฟรถ <laughs> ความจริงมันไม่ใช่ครับผมก็จำสลับกันไปมันคือ mod สตาร์ทรถแล้วก็ดับเครื่องรถนะครับ mod นี้ก็จะทำให้เกมดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมก็ โอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็ เป็นยังไงบ้างผมนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นแรงใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยนะ ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณ ทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ